วันเนี้ยวันที่ 1โรงหนังเปิดวันแรก แล้ว เนี่ย แล้วก็วันเนี้ยกำลังจะมาดู Suicide Squad อยากดูมาก ซึ่งเข้าวันเดียวกับ Black Widow แต่ Black Widow ก็หนังมันยังไงอะเออมันดองไว้นานแล้ว เราก็เลยไม่อยากดูเลยกลายเป็นดู Suicide Squad แทนรอบ6 โมง ซึ่งรอบสุดท้ายของกูดูที่ซีคอนเนาะเออ week หน้าน่าดูทั้งสองเรื่องเลยไม่รู้อะไรทั้งฟอร์ม Free Guy แล้วก็007น่าดู โอเค ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วหนังจะเข้าแล้ว